เครื่องบดมือกับเครื่องบดอัตโนมัติต่างกันยังไง เรามาดูกัน เครื่องบดมือหมุนเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนบางกลุ่ม เช่นสายแบบ home use อยู่บ้าน ชอบ ทำกาแฟช้าๆ กาแฟดริปอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็พวกเขาเรียกอะไรนะ พวก flair อะไรเงี้ย อันเนี้ยจะเหมาะมากกว่า เพราะว่า process ของเขาเนี่ยจะช้ากว่าพวกเครื่องบดอัตโนมัติ เขาต้อง มานั่งบด เป็น on demand ทีละชุด แต่ข้อดีคือกาแฟเนี่ยจะไม่เสียเลย เราจะไม่เสียกาแฟใน process ตรงนี้เลย ตัวอัตโนมัติเนี่ยมันจะเหมาะกับ คนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบหน่อย หรือร้านกาแฟที่ มันต้องใช้ความเร็วเนาะ เออ ตัวเนี้ยก็จะบดในรอบที่ต่ำแต่ว่าก็บดเร็วกว่าพวกนี้อยู่ดี เออแล้วก็พวก quality พวกเนี้ย เบอร์บดของเขาเนี่ยก็จะเยอะ ก็จะเหมาะกับร้านกาแฟมากกว่า ก็ทั้งสองตัวนี้ก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่ไม่เหมือนกันเนาะ ใครถนัดสายไหนหรือชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลย